สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
Ezie ครับก็วันนี้เราก็มาทำตามคำท้าของ
อีซี่ครับผม
Bie The Ska
เป็น challenge
#
เราขอโทษ
เราขอโทษ
ซึ่งหลายๆช่องก็ทำกันเยอะแล้ว
เขาทำกันไปหมดแล้วเหลือแต่ช่องเรา <laughs> ที่ยังไม่ได้ทำเช้าว่าติดภารกิจต้องแบบไปรับปริญญา
ช้า ใช่
ก็เลยเพิ่งได้ว่างทำวันนี้
เริ่มจากผมก่อนเลย ผมก็เป็นช่วงตอนฝึกงานอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนั้นมีเพื่อนมาฝึกด้วยอยู่คนหนึ่ง ชื่อว่าโก้หรืออิสโก้เนี่ยที่ทุกคนรู้จักนี่เอง ผมจะเป็นคนชอบเอาไม้หรืออะไรไปตีหัวมันเล่น ก็ไม่รู้ว่ามันโกรธด้วยหรือเปล่า มันก็ยิ้ม เราก็ยิ่งชอบใจเลย ขยี้ตีแม่งเข้าไป จนพาคนอื่นเขาชอบไปหมด เขาก็เล่นกันเขาแกล้งมันก็ขอโทษผ่าน challenge นี้ไปเลยแล้วกัน ก็ขอโทษอีสโก้ด้วยนะครับผม
โอเค ส่วนของผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมป่วยประมาณเดือนกว่าเดือน2เดือนละ
เป็นอะไร
เป็นร้อนในครับ <laughs> คือทุกวันนี้พยายามจะร้องเพลงก็ยากที่สังเกตก็ใครตาม channel เราอยู่ก็จะเห็นเอาทับทิมมาร้องอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆนั่นแหละก็คือให้ทับทิมเขาให้น้องทับทิมมาช่วยก็ต้องขอบอกก่อนว่าช่วงนี้ยังร้องเพลงได้ไม่สมบูรณ์นักก็เดี๋ยวจะพยายามหาคนมาช่วยร้องแต่ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะจะพยายามลงคลิปตลอดก็เดี๋ยวแต่ว่าจะเอาคนอื่นมาช่วยนู่นช่วยนี่นิดๆหน่อยๆครับผมก็อยากจะขอโทษคนดูด้วยครับที่ว่าเราจะทำ
โอเค
channel cover เพลงแต่เราดันไม่ได้ร้องเอง
ไปเล่นให้เขามั่ง
นั่นแหละไปเล่นให้เขาเอาเขามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็ขอโทษไว้ก่อนแล้วกันครับก็เดี๋ยวกลับมาสมบูรณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงคลิปให้ถี่ขึ้นแล้วกันเนาะ
โอเค เรื่องฝากต่อล่ะ
ครับผม ฝากต่อ
เรามีเขาฝากกันหมดแล้ว เรารู้จักช่องอะไรมั่งตอนนี้
<laughs> เอาจริงๆฝากต่อก็คือจริงๆเขาให้ท้าต่อ3ช่องใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้จักใครเลยเนาะไม่ท้าแล้วกันเอาเป็น
เป็นไง เชิญชวนดีกว่า
น้องๆน้องๆคนดูคนที่ติดตามเราใครอยากทำคลิปขอโทษก็ทำออกมาได้เลยแล้วก็ทำแฮชแท็กเราขอโทษแล้วก็
เชิญชวน เอามาแบ่งปันกันได้
ไปโพสที่แฟนเพจ Ezie เราก็ได้แล้วเดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วเดี๋ยวพวกเราจะช่วยแชร์แล้วกัน
โอเค โอเค
ครับผมก็
ฝากติดตามคลิป
ฝากด้วยพวกเรามีคลิปมาตลอดทุกสัปดาห์
โอเค ทุกสัปดาห์แล้วกัน
ใช่ครับผมก็บ๊ายบายสวัสดีคร
ครับ
ับ